สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเชื่อมโครงเหล็กดัดหน้าต่างครับผม จากที่เราได้ตัดเหล็กไว้แล้วครับ ครับ เราได้ซื้อฉากมาจับฉากใหม่นะครับเนาะ จะเป็นวิธีที่ง่ายดีครับผม ทำงานก็ง่ายครับ บ่ต้องมาได้ทะแยงมุมหรือเชื่อมเหล็ก ติดไว้ให้มันเป็นฉากเนาะครับเนาะ นี่ก็แม่เหล็กทาบได้เลยครับ ยึดติดกันแน่นนะครับ นี่ครับ เชื่อมไปทีละด้านครับผม ด้านบนด้านล่าง นะครับ ก็ใจ๊ค้อนค่อยๆ เคาะให้มันได้ฉาก ให้มันแนบสนิทกับแม่เหล็กจับฉากของเราเนาะครับ ง่ายดีนะครับผม ความจริงเราก็บ่ต้องเชื่อมแต้มก็ได้ครับ ความจริงถ้าใจ๊แม่เหล็กจับฉากนี่เราสามารถเชื่อมเต็มได้เลยนะครับ เนี่ยครับ หน้าต่างนี่เราจะทำก็ทำสองบานก่อนเนาะครับเนาะ ลองทำดูสองบานก่อนครับ หน้าต่างบานกระทุ้งที่บ้านนี่จะมีอยู่หกบานครับ แต่ตอนนี้เราจะทำสองบานก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็มาเคาะทีสแล็กเชื่อมออกนะครับ เรามาเชื่อมบานที่สองนะครับ บานแรกเสร็จละ เชื่อมบานที่สอง ทำเหมือนเดิมครับ นี่ครับ ง่ายดีครับ ผมก็จะเชื่อมเต็มไปเลยนะครับ แต่ก็จะมีรอยเชื่อมที่มันเชื่อมบ่ค่อยสนิทนำเตื้อนะครับเนาะ เพราะผมก็บ่ค่อยได้เชื่อมบ่อยครับ นานๆ ทีทำเตื้อครับ นะครับ ลองทำดูครับผม ทำบ่ยากครับ เพราะว่าทำใจ๊ที่บ้านของเราเองครับ ผิดตรงไหนเราก็แก้ได้ครับ นะครับ เอามาประกอบเชื่อมอีกด้านหนึ่งเนาะครับเนาะ ครับ ง่ายๆ ครับ แล้วก็ใจ๊ค้อนเคาะไปให้มันเข้าฉากกัน แค่นี้ครับผม ได้เหล็กจับฉากมาก็โอเคครับ ใจ๊งานง่ายดีครับผม นะครับ ใช้เวลาบ่เมินนะครับเนาะ ก็มีอุปกรณ์ทุ่นแรง ใช้งานง่าย โอเคครับผม เอาเชื่อมเต็มจนเสร็จนะครับเนาะ นี่ครับ โอเค ใกล้เสร็จแล้วครับ ขอบคุณครับ